ในการเป็นนักกีฬาของพี่เทนนิสนะคะ ก็มีการ warm up ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนค่ะ
ครับ
วอร์มก่อนสัก ห้า นาที สิบ นาที อย่ามาสายเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ลุกขึ้นค่ะ แล้วก็เป็น dynamic แล้วนะคะมานี่เดี๋ยวจะสอนให้
อ่าอ่าโอ้ย
เป็นอะไร
เจ็บเจ็บ เจ็บตรงนี้ครับครูผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรครับ
ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้วอร์มก่อนเตะ
ครับผม
วันหลังอย่ามาสายเผื่อเวลามา
โอ้ครับ
วอร์มก่อนสัก ห้า นาที สิบ นาที อย่ามาสายเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มานี่เดี๋ยวจะสอนให้ ในการเป็นนักกีฬาของพี่เทนนิสนะคะ ก็มีการ warm up ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนค่ะ ก็อันแรกนะคะก็จะเป็นการยืดเหยียดแบบ static ค่ะ ก็คือ ห้าถึงสิบ นาทีในการวอร์มอยู่กับที่นะคะ สิ่งที่สำคัญในการวอร์มแบบ static นะคะ ก็คือการขยับไปด้วยค่ะ มันทำให้กล้ามเนื้อเราตื่นตัวด้วย อย่างนี้ อย่างนี้ หรือ แบบนี้นะคะ ต่างกับการวอร์มตอนเลิกซ้อมนิดเดียวเท่านั้น หลายคนบอกว่าอยู่กับที่ไม่ค่อยดี แต่ส่วนตัวที่เป็นนักกีฬามาตลอดนะคะ ก็ยังคงต้องอยู่กับที่อยู่ดีค่ะ ก็ static รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันได้จดจำก่อนว่ากำลังจะถูกยืดแล้วกำลังจะถูกใช้แล้วค่ะพอขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นการลุกขึ้นค่ะ แล้วก็เป็น dynamic แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาลุกเหวี่ยงขายืดข้อต่อขยับเล็กๆน้อยๆค่ะ ไปขั้นตอนที่สามกันเลยนะคะ เราจะวิ่งกันแล้วค่ะ วิ่งจ็อกกิ้ง วิ่งเบาๆ ห้าถึงสิบ นาทีเช่นกัน หลังจากนั้นอาจจะมีการ speed บ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ในขั้นตอนที่สามค่ะ อันที่สี่นะคะ ก็จะเป็นการใช้ทักษะในกีฬาเทควันโดแล้วค่ะ แล้วก็จะยกขาเตะแล้ว ชุบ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  <laughs> ก็ขั้นตอนที่สี่อันนี้นะคะ ก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก อย่าเพิ่งกระชาก ต้องค่อยๆยืดค่ะ ฉบับพี่เทนนิสมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอน แล้วฉบับของน้องๆ หรือว่าคนดูที่กำลังดูอยู่มีกี่ขั้นตอน ใครที่ดูคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าอย่าลืมขั้นตอนการ warm up แบบนี้ไปใช้ประโยชน์นะคะ บอกเลยว่าหากคุณมีประสิทธิภาพที่ดีหรือว่าเก่งแค่ไหน แต่ถ้าวอร์มไม่ถึงประสิทธิภาพก็ไม่สูงสุดอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับการวอร์มเยอะๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเริ่มออกกำลังกายค่ะ สู้ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดทุกอย่างเลยค่ะ อย่ากดสองครั้งนะคะ เพราะว่า <laughs> เท่ากับไม่กด <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อยากให้มาพูดเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะ บ๊ายบาย